สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TP คนรักดีนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนอีกแปลงหนึ่ง ที่ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้นเลยนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้พิกัดอยู่ที่อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ สามสิบหกไร่โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ มีต้นทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆอายุเจ็ดปีมีประมาณเก้าร้อยต้นนะครับ ปีนี้เก็บผลผลิตขายต่อได้เลย ต้นทุเรียนอายุเจ็ดปีต้นทุเรียนก็ยังสาวๆอยู่นะครับสามารถที่จะให้ผลผลิตเก็บผลผลิตได้อีกยาวๆหลายสิบปีเลยนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟติดตั้งไว้ครบวงจรเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์มาตรฐานติดไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียนก็มีแหล่งน้ำอยู่สองแห่งนะครับ แหล่งน้ำแหล่งที่หนึ่งก็ใช้น้ำในสระที่ขุดไว้ภายในสวนหนึ่งสระ ขนาดประมาณสองงานลึกประมาณห้าเมตรและขุดร่องน้ำ ขนาดความกว้างประมาณสามเมตรลึกสามเมตร เชื่อมต่อกับสระแห่งนี้นะครับยาวเข้าไปในกลางสวน ส่วนแหล่งน้ำแหล่งที่สองก็เป็นท่อน้ำดิบที่รับน้ำมาจากแม่น้ำจันทร์เป็นแม่น้ำใหญ่มีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับ ทางเจ้าของสวนท่านได้ต่อท่อน้ำดิบ จากแม่น้ำจันทร์เข้ามาใช้ภายในสวนแล้วนะครับโดยนำน้ำมากักเก็บไว้ภายในสระในสวนในสระนี้นะครับ และมีบ่อบาดาลที่ขุดเจาะไว้ภายในสวนอีกสองบ่อน้ำดีมีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้าสามเฟส มีบ้านพักอีกสี่หลังใหม่ๆเลยนะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียวพร้อมอยู่ ขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำและมีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลังมีโรงทุเรียนขนาดใหญ่พร้อมห้องพักอีกหนึ่งหลังนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายด้านหน้าติดถนนสาธารณะเป็นถนนหินลูกรังที่ดีนะครับ แยกมาจากถนนลาดยางประมาณหนึ่งร้อยเมตร ราคาขายไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท ส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ลักษณะของพื้นที่เป็นพื้นที่ราบเรียบเป็นพื้นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นไว้อยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ